ก่อนที่รายการเรานำเสนอ
อืม
อะไรน้ำป่าตัดทางขาด
ที่นครใช่ไหม
เด็กๆก็เลยใช้วิธีห้อยโหนสลิงเหมือนทาซานไปโรงเรียน
ให้ดูหน่อย
ตรงนี้ที่จังหวัดอะไรนะสตูลหรือพัทลุงโอ้ยนครศรีธรรมราชนี่
เอ๊ะนคร ดู
นครศรีธรรมราชนี่
1 2 3ไปเล
เด็กๆก็ น้ำท่วมนครศรีไง
ย
ก็เลยเกิด
ทาซานน้อย
ทาซานน้อยขึ้นมาพวกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยนะฮะก็ปลอดภัยนะเพียงแต่ว่ามันก็ดูหวาดเสียวนิดน้อยนะครับกลัวว่าจะเกิดความอุบัติเหตุพลาดพลั้งอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
บริเวณถนนสาย 4198 ทางเข้าหมู่บ้านนะฮะนี่นะครับพอหลังจากที่นำเสนอข่าวนี้ไปปั๊บนะฮะล่าสุดวันนี้ครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำยังไง
สาขาสีชนครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารราบที่ 5 ไปช่วยกันสร้างสะพานไม้ชั่วคราว จากจุดที่เขาโยงเชือกเมื่อสักครู่ประมาณสัก 50 เมตร
ค่ะ
เพื่อให้นักเรียนกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะฮะสามารถสัญจรเดินเท้าผ่านไปหรือเอามอเตอร์ไซค์วิ่งไปก็ได้
เดินได้เลยอ่ะ
เดินก็ได้
ไอ้หนูเสื้อสีชมพูนี่เดินเลยแม่สุดยอด
นี่ นี่นะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและก็เจ้าหน้าที่ทหารจากกองพลทหารราบที่
ค่ะ
5 ที่ไปช่วยชั่วคราวก็ยังดีนะ
ก็ยังดีดีกว่าโหนเชือก
ถาวรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ค่ะ ปรบมือให้หน่อย เก่ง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 